ต้นทุเรียนนะครับ
มาคนแบบ
ที่ให้ผลผลิตแล้วนะครับนี่ โอ้ของพี่พี่นางนะครับ พี่บัวทองนะครับ
เห็นไหมพี่เห็น
นี่ก็มีหลายนะครับ สวนท่านมีหลายจุดนะครับ
โอเคครับ
นี่นะครับ
ใช่ไหมออกผล มีใช่ค่ะ
โอ้โหท่านดูนะครับนี่นี่ทุเรียนนะครับใช่ธรรมดา
ยังค่ะ ยังไม่สุก
นี่ นี่นะครับ ทุเรียนทุเรียนนี่ โอ้ท่านนายอำเภอก็ได้มาชมแล้วนะครับ ที่ต้นทุเรียนมีหลายต้นครับนะครับ นี่ ตรงนี้ก็มีเงาะหลายต้นอันนี้เป็นของอ่าคุณนะครับ บัวทองนะฮะท่านก็ปลูกเยอะเลยทีเดียวนี่มาดูนะครับ ทุเรียนดูสินะครับ โอ้ต้นทุเรียน
ถ้าครูหลอก
เออเหรอเหรอ
แล้วก็ผสม แล้วก็แบ่งกันจับฉลากเป็นล็อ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 กกันเลย
มันสมบูรณ์ทุกอย่าง
มีกี่คนใครที่มาบุกเบิกช่วยกันคนนั้นก็คือ
มันมีทุกอย่าง ทั้งมะละกอทั้งน้อยนา
จะได้ได้สิทธิ์ทำกิน
อ่า
ก็เลยลองปลูกดู
ครับครับ
ขอเป็นไม้ผลจัดตั้งกลุ่มขึ้นมาปีพศ 2558
ห้าสิบแปด
อ่า
ค่ะ
ก็ประมาณเจ็ดปี
ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าเงาะเนี่ยผลผลิตได้ประมาณสามปี
อืม
เก็บมาเลย ได้ได้กินออกดอกออกผล
ปีละอ๋อปีที่สี่ที่ห้าก็ออกผลแล้วเงาะ
ค่ะ
อืมปีตอนนี้กลุ่มเรามีประมาณกี่คน
ทุทุเรียนก็ได้ค่ะ
กลุ่มเรามีประมาณกี่คนครับ
กลุ่มประมาณ
ตอนนี้
เกือบหกสิบคนค่ะ
ฮะกลุ่มใหญ่นี่นะ
ก็ทั้งหมู่บ้านเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
ทั้งหมู่บ้านเลยนาย
ดีดีดี
ร่วมแรงร่วมใจ คือหลวงตาคือเป็นผู้ที่ คือแกสนับสนุน
อืมอืมอืม
ร่วมด้วยช่วยกัน
อืม
แล้วก็มีโครงการทางอำเภอไอ้ยทางเกษตรช่วย
เกษตรอ่าเกษตรมา
คือใช้น้ำใช้พลังงานแสงอาทิตย์
ครับ
ได้งบประมาณมาอยู่ประมาณแสนกว่าค่ะ พวกหนูได้เป็นคนทำเรื่อง
อ๋อทำเรื่อง
เดินสายต่อเมน เอาน้ำขึ้นจากห้วยทุก
อืม
ทุกทุกล็อกเลยค่ะ
อืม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 
ล็อกหนึ่งถ้าปลูกเต็มที่ก็จะอยู่ประมาณสิบหกต้น
ครับ
แล้วแต่ใครจะปลูกไม้ผลอะไร น้อยหนาก็มีทุเรียนก็มีมังคุดลองกอง
อ๋อ ภายในสิบหกต้นเนี่ยนะ
อืม
ค่ะเงาะแต่เงาะจะเป็น
ล็อก ล็อก ล็อกหนึ่งกี่งาน
ล็อกหนึ่ง
สิบหกต้นประมาณไร่หนึ่ง
เป็นไรเหรอ
บ
ไม่ถึงหรอกเนอะ
ไม่น่าถึงค่ะ
อ๋อไม่น่าถึงนะสามงานนะ
มันจะมีสองล็อก ล็อกฝั่งวัดแล้วก็ล็อกฝั่งนู้นก็มี
แล้วนี่รอบนี้ใครทำเนี่ย
เองบ้านสุธีรอจังหวัดจันทร์เด้ก็ได้
อ๋อล็อกนี้ก็เกไม่ได้ดูแล
หน่อย
เจ้าของดูปลูกอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
บัตรสุธีรอจังหวัดจันทร์เด้
อ๋อกำลังเพิ่งปลูกต้นอ่อน
ค่ะ
ต่อไปไม่ต้องถึงจันทร์ถึงระยองหรอก
ก็ผลผลิตของทุเรียนใจเราก็จะไปหาลงมา
อ่า อ่าอ่าอ่า
เพิ่มเติมค่ะ
นี่ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้เนาะต่อไปก็ทำเป็น
ค่ะ การเรียน
นะ
มืออาชีพได้
รู้ค่ะ
ครับนี่ก็คือน้องสมยงธรรมวัฒน์นะครับเป็นหนึ่งในเกษตรกร
ปลูกปลูกก็ปลูก ปลูกผิดปลูกปลูกตามภาษาชาวบ้านอะค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อเทศบาลจะพาไปแหล่งเรียนรู้
สุดยอดเลยนะครับ
อ่า
ค่ะ
ส่งเสริมด้านความรู้
ถ้า
ค่ะ
เอ่อให้
วิธีการดูแลที่ถูกต้องแล้วได้ผลเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เราก็สามารถดึงเข้ามาเรียนรู้กันภายในกลุ่ม แล้วก็ขยายพื้นที่ปลูก
ค่ะ
เยอะเลย
เงาะเยอะแล้วไม่แน่
เออ อืม
แต่เยอะ
ทุเรียนเรามีผลผลิตออกดอกออกผล
อ่าก็เป็นไปได้แล้วเออ
เราก็จะเพิ่มทางนี้
ขอปีหน้าขอลงมาช่วงร่วมร่วมหน่อยแต่
ทางนี้ดู
ครับ
ขอเป็นอยู่
ครับได้ครับได้
เนาะ
มังคุดก็ออกดอกออกผลนะนาย
มันคือการเรียนรู้ครับมันก็เป็นการสร้างความรู้
แล้วในบ้าน
นั่นนะเห็นไหม
มังคุดเหรอ
ค่ะ แล้วก็ออกลิ้นจี่ก็มี มีทุกอย่างมะไฟ
สรุปแล้วไม้ผลสามารถ
ไม่เล็กได้ไงแต่
ไม่ทำได้
ใช่ เพราะว่าพวกหนูเอาลิ้นจี่มาปลูกหลังบ้านหนูก็ออกลูก
แต่ดินเขาเป็นดินนั่นจริงนะเวียได้หนูเวียได้อ่าดินโพรงอ่ะเนาะ
ในบ้านก็ออกได้เหรอพี่พอ
สังเกตนะ
มันเป็นดินที่เขา
ดินโพรงนั่นนะเวียโพรงโพรง
ดินทับถมมาอะไรเขาเรียกดินอะไรนะ
ไม่ แต่ก่อนนั้นมันเป็นถนนนะเนี่ยมันยาวไปถึงนู่นน่ะ
ดินตะกอน มันจะเป็นดินตะกอน
มันเป็นคันชนประทานคันชนประทาน
มะขามจรึกถนนโบราณ มันไม่รู้ว่ามัน
เป็นทางเดินของน้ำไง
เก่าหน่วย
ไปไหน อืมถนนใหญ่นะ
อยากไปเบิ่งบอกที่เก่าหน่วยบ่
ไปไปถึงบ้านมะขามจรึกเนาะ
ต้นละสิบเจ็ดหน่วยที่เก่าหน่วยไปเบิ่งบ่ ลองชิมดู.